สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สะพานเขียวของสวนเบญจกิตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระหว่างสะพานเชื่อมต่อสวนเบญจกิติ จะเดินไปหา เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางนู้นเนาะ ทางนู้นจะเป็น รู้สึกว่าจะสร้างไปจนถึงไอ้สวนลุมพินีนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูเรื่อยๆเนาะ เดินจากสะพานตรงนี้ไปจนถึงโน่น เดินดูว่าตรงนี้สร้างไปถึงไหน โอ้ รู้สึกว่ามารอบนี้จะเรียบร้อยนะ จะเสร็จแล้ว นี่ครับ กำลังจะเสร็จ ปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะครับ โอ้ ดูได้หรือเปล่า เดินได้หรือเปล่า นี่เดินได้หรือยังครับไปนี่ ข้างล่างใช่ไหม อ๋อ คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยเนาะ ต้องเดินตรงข้างล่างนะครับ รู้สึกว่าจะยาวไกลนะ จะลองเดินดูเนาะว่าไกลแค่ไหน เห็นไหม ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไกลอยู่นะ มาเดินนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เคยมานะครับ ผมไม่เคยมานะ ครั้งแรกเหมือนกัน เดินไปเรื่อยๆ อ๋อ นั่นครับ ข้างบน ข้างบนยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จนี่เดินสบาย ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็น อ๋อ ไม่เคยมานะ ผมไม่เคยมา เข้ามาแถวนี้นะ อ๋อ เป็นซอกเป็นซอย เป็นคล้ายๆชุมชนเนาะ ข้างบนครับ ยังไม่ให้เข้าเดิน เราต้องมาดูว่าสร้างเสร็จถึงไหนเนาะ ส่วนมากก็ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ถ้าเสร็จเนี่ยคงจะคนเดินเยอะนะแถวนี้ผมว่า ยาวไปถึงโน่น ข้างล่างก็เป็นชุมชน โอ้ไกลนะ อ๋อ ข้างล่างเป็นแบบนี้นี่เองนะ ครั้งแรกที่มานะ ผมก็ไปมั่วเหมือนกัน <laughs> ไปลองทำคลิป ลองถ่ายดูเนาะ ลองเดินไปว่ามันไกลแค่ไหนนะครับ สะพานอันนี้ก็ยังไม่เสร็จ สุดยอด คิดว่าข้างหน้าน่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ต่างชาติชอบนะครับ <laughs> ปั่นจักรยานเที่ยวตามซอกตามซอย สร้างมาไกลเติบนะ ไกลมาก ยังขึ้นไม่ได้นะ ยังขึ้นไปไม่ได้ เดินดูข้างล่างนั่นไป ตรงนั้นขึ้นไปเป็นสะพานขึ้นไปอีก แต่ว่าเขายังไม่ให้ขึ้นไปเนาะ แล้วก็น่าจะเดินทางฝั่งนี้ เดินฝั่งนี้ดีกว่า ก็เป็นชุมชนไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าสร้างเสร็จนี่ก็น่าจะเดินแบบสบายสวยงามนะ เนี่ยครับ เป็นเส้นทางที่แบบ นักท่องเที่ยวก็พากันเดิน นี่ก็เป็นชุมชนเหมือนกันนะ ตั้งใจเดินดู เดินดูตรงสะพาน ระหว่าง สะพาน ออกมาจาก สวนเบญจกิติเนาะ พูดถึงว่าสะพานเนาะถ้าสร้างเสร็จนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่แบบ เชื่อมต่อเดินสบายนะ แต่นี่ยังไม่เสร็จ ตั้งใจมาเดินดูนะสะพานวันนี้ว่าจะเป็นยังไง เนี่ยครับ เมื่อกี้นี้เดินมาจากทางโน้นครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา ก็จะเป็น เส้นทางวิทยุ ก็เมื่อกี้ มันเป็นแบบ คลิปมันยาวมากอะเนาะผมก็เลย ตัด มาเจอตรงนี้ดีกว่า เนี่ยครับ ตรงที่ว่าเขาสร้างมานะ มาถึงนี่เลยนะ ไกลมากเลยนะครับ เนี่ย นู่น ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จเนี่ย นะครับน่าจะเดินแบบสบายๆเลยมาจากสวนเบญจกิตินะ แล้วก็ เข้ามาเนี่ย ตรงนี้ ข้ามไปหา สวนลุมพินีเลยเนาะ เนี่ยครับ เดินไปทางนี้ก็จะเดินไปหาสวน ลุมพินีได้นะครับ ข้างๆนี่ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ ถ้าสร้างเสร็จน่าจะ น่าเดินมากขึ้นนะแถวนี้ ฝั่งทางโน้นที่เดินมาจากสวนเบญจกิติ ไม่รู้เส้นอะไรเส้นถนนวิทยุหรือเปล่า แต่นี่ก็เขียนว่าถนนวิทยุเหมือนกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ สวนลุมพินี เดินมาจากตรงโน้นก็มาถึงสวนเลยเนาะ จะประมาณนี้ครับ โอเค มาถึงนี่ เยอะมาก ถึงสวนลุมพินีเลยนะ พูดถึงว่าถ้าเมื่อกี้เนาะ ถ้าตรงสะพานนั้นสร้างเสร็จเนาะ โอ้ แบบเดินแบบสบายเลยนะ สุดยอดครับ นี่ อันนี้ในสวน สวนลุมพินี มันจะเป็นพื้นที่ต่อกันเนาะ ถ้าเกิดสร้างเสร็จนี่แบบเดินสบายเลย อ่ะ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ